โครงการครูพระสอนศีลธรรม ในโรงเรียนภายใต้ของการดำเนินงานกำกับดูแลของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิเขตเชียงใหม่ ได้มีพื้นที่ในการจัดการรับผิดชอบอยู่2จังหวัดด้วยกันนั่นก็คือจังหวัดเชียงใหม่และก็จังหวัดแม่ฮ่องสอน นะครับวันนี้เราสัญจรมาทำแผนพัฒนาขับเคลื่อนครูพระสอนศีลธรรมประจำโซนต่างๆโดยเฉพาะวันนี้เราเดินทางมาที่อำเภอไชยปราการนะครับวัดป่าไม้แดงเรามีการจัดสัมมนาจัดทำแผนขับเคลื่อนครูพระสอนศีลธรรม นะครับเพื่อสนองงานพันธกิจของคณะสงฆ์จังหวัดเชียงใหม่นะครับภายใต้กำกับดูแลของพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะครับพระ สุวรรณเมธี รองเจ้าคณะจังหวัด เชียงใหม่ฝ่ายการศึกษาสงเคราะห์ นะครับแล้ววันนี้เราก็ได้มีคณะทีมงานแล้วก็มีทั้งส่วนของครูพระสอนศีลธรรมได้ลงมาช่วยกันทำแผนเพื่อขับเคลื่อนครูพระนะครับพร้อมกับทางสำนักงานเขตการศึกษาพื้นที่สปท.เขต3นะครับที่ดูแลทั้ง3อำเภอนะครับมีอำเภอฝางแม่อายแล้วก็ไชยปราการนะครับเพื่อหวังว่าครูพระจะมีบทบาทเข้าไปทำให้โรงเรียนเกิดเป็นโรงเรียนวิถีพุทธ เป็นศูนย์กลางในการ จัดการการศึกษาโดยเฉพาะยิ่งการจัดการศึกษาสงเคราะห์ให้กับคนได้เข้าถึงใจเรื่องของหลักคำสอนทางพระพุทธศาสนาและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเราจะได้มีพระสอนศีลธรรมประจำอยู่ในโรงเรียนทุกโรงเรียนเพื่อเป็นเครื่องมือให้กับเด็กและเยาวชนได้เข้าถึงธรรมะและหลักคำสอนของพุทธศาสนาสืบต่อไป
วันนี้เห็นภาพของการ ทำงานขับเคลื่อนเรื่องของ ครูพระสอนศีลธรรมในโรงเรียน ซึ่งก็ ถือว่าเป็นอีก มิติหนึ่งในการที่จะขับเคลื่อนงานครูพระสอน ซึ่ง ก็ต้องกล่าวเลยว่าช่วงเวลาหนึ่งก็รู้สึกว่าซบเซาลงไป แต่การที่มาขับเคลื่อนในครั้งนี้ก็เห็นภาพและก็ มองเห็นอนาคตนะว่าเรื่องของครูพระสอนศีลธรรมก็คงจะ กลับมาเป็นที่พึ่งอีกที่พึ่งหนึ่งของ การที่จะนำเอาเรื่องของศีลธรรมเข้าสู่โรงเรียนนะซึ่ง จากที่ผ่านมาก็พบเจอ ผู้อำนวยการโรงเรียนหลายๆโรงเรียนก็สอบถามเรื่องของครูพระสอนศีลธรรมก็ อยากที่จะได้พระสอนศีลธรรมเข้าสู่โรงเรียนนะซึ่งวันนี้การขับเคลื่อนงานในวันนี้ก็ทำให้รู้สึก ดีใจแล้วก็ภูมิใจแล้วก็มีความหวังในเรื่องของการที่เราจะนำศีลธรรมสู่โรงเรียน ซึ่งก็ต้องขอชื่นชมแล้วก็ ยกย่องกับคณะทำงานนะที่ นำเอาสิ่งเหล่านี้พยายามขับเคลื่อนให้เกิด ภาพของครูพระสอนศีลธรรมที่ เพิ่มพูนมากยิ่งขึ้น ก็ต้องขออนุโมทนาเป็นอย่างยิ่ง
ก็ การประชุมพระสอนศีลธรรมในครั้งนี้นะครับ เห็นว่า สำหรับส่วนตัวแล้วก็รอมานานแล้วแหละ ควรจะมีมาตั้งนานแล้วครับนี้ก็มีมาสักทีจะได้ เจอปัญหาในหลายๆรูปแบบอย่าง แต่ละอำเภอแต่ละพื้นที่มันก็จะมีปัญหาของ ปัญหาส่วนตัวของแต่ละที่ตอนนี้ก็จะได้มารู้อย่างบางครั้งบางทีเราก็อยู่ในเขตของตัวเองนะแต่เราไม่เคยไปสอนหรือว่าไปดูไปรู้ว่าเขตอื่นมันมีปัญหายังไงทีนี้เราก็ได้มารู้มาเห็นว่า เขตอื่นเนี่ย อำเภออื่นเนี่ยเขาไม่ได้มีปัญหาเหมือนเรานี่นะ เขตอื่นเขามีปัญหาแบบนี้แต่ของเรามันก็ไม่ได้มีปัญหาแบบที่เขามีแล้วก็ได้แลกเปลี่ยน ปัญหาแล้วก็วิธีการแก้ไขปัญหาของแต่ละเขตกันครับ
ในการประชุมในคราวครั้งนี้ของพระสอนศีลธรรมในโรงเรียนที่อำเภอไชยปราการฝางแม่อายทั้ง3อำเภอมีความยินดีและเป็นนิมิตหมายอันดีที่ทางมจร.ส่วนกลางของเชียงใหม่เนาะได้มามีร่วมปรึกษาหารือในทาง แนวทางเดียวกัน เป็นที่ประจักษ์และก็จะได้ ดำเนินการที่เราได้มาประชุมกันให้ราบรื่นไปด้วยดีตามเป้าหมาย ทุกๆส่วน ทุกๆตำบลอำเภอเนาะ3อำเภอนี้เนาะขออนุโมทนาสาธุกับ
มีความรู้สึกดีใจที่ได้มาร่วมประชุมครูพระนะประจำอำเภอไชยปราการแม่อายฝาง แล้วก็มีความรู้สึกที่ว่าได้เปิดอกคุยกันและแก้ปัญหาร่วมกันทำให้มีการบูรณาการในครูพระสอนศีลธรรมของสามอำเภอนั้นมีความแน่นแฟ้นแล้วก็สามารถได้ผลสำเร็จเป็นอย่างดี ในโอกาสต่อไปครับ